cat&cher
สวัสดีครับผมเจอแคนเจอครับผม วิดีโอนี้ก็มาเล่น super novice จะเป็นซีรีส์ super novice ฟาร์มทุก map แล้วนะครับ ฟาร์มทุก map เลยเนอะแล้วก็มาคิดจำนวนเงิน zeny ยันนะครับว่าแต่ละครึ่งชั่วโมงอ่ะมันได้เท่าไหร่เนี่ย เคลือบธาตุก่อนนะครับ ผมก็ใส่ของประมาณนี้นั่นเองนะ ใส่หมวกกินนะครับบวกหกแล้วก็หกซิกรันนะเอา max เอช พี และ เอช พี เนี่ยไม่รู้จะใส่อะไรดีเนี่ย ก็งบหมดแล้วด้วยนั่นเองนะแล้วก็ใส่ดาบคินะครับ หนึ่งงูนั่นเองนะ super novice ใส่เวลสี่ได้เนี่ยถ้ามี skill ของโซลิงเกอร์อ่ะผมอัดวิดีโอบอกไปแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ ใส่โคบอลนะครับสองข้างคีบวกสี่ ตอนนี้คีผมอยู่ที่เจ็ดสิบสามนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปตีให้ดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ แบบผมตีประมาณไหนนะครับมันตีเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วมีรถเข็นด้วยนั่นเองนะ ก็คิทีละพันนะครับคิเบิ้ลทีละประมาณ สองพันสองร้อย นั่นเองนะ อันนี้เคลือบน้ำแล้วนะครับผม มีขาออกเยอะพอสมควรเนี่ยเพราะรักผมแค่สามสิบเนี่ย ดาบคีก็บอกคีห้าสิบนั่นเองนะ ก็ดีกว่าใส่ขวานออกนะครับ แรงกว่าเยอะเลยนั่นเองนะ ปิดมอนได้เร็วดีนะครับ แป๊บแป๊บแพ้ตายแล้วนั่นเองนะ ที่จริงไม่รู้ว่าใส่ไอปิกได้ด้วยหรือเปล่าด้วยนะครับสำหรับ super novice ตัวนี้นะ เดี๋ยวต้องลองไปซื้อไอปิกแล้วก็ลองมาใส่ดูนะครับถ้าใส่ไอปิกได้นี่โกงเลยนะครับผม เพราะว่ามันสามารถจะตีตัวที่ def หนาได้อย่างเช่น Stalactic Golem นะครับ ถ้า super novice ใส่ไอปิกได้นี่คือแบบ มันมีครบเลยนะครับถ้าไปดู skill มันเนี่ย ถ้าอัพเต็มๆนะครับอย่างเช่นนะครับอัพดาบมือเดียวเต็มอัพ double เต็มแล้วไม่อัพ steel นะแล้วไปอัพแบบพวก เอ บี แล้วก็ Improve นะครับ มันจะสุดมากเลยนั่นเองนะ มันสุดเลยเนี่ยแล้วก็เอา skill รถเข็นออกอะไรพวกนี้นะ สุดเลยเนี่ย เพื่อใส่ buff ไม่ครบเลยเนี่ย ถ้า buff มันครบอะมันจะโหดมากเลยนั่นเองนะ มันโหดกว่า สต็อกเกอร์ด้วยหรือเปล่า แต่สต็อกเกอร์มีแค่จำ skill นี่ครับแต่ซุปโนมันอะ ซุปโนมันมี skill ของคลาสหนึ่งหมดเลยเนี่ยนะมันดีคนละอย่างเลยนี่ครับ ผมเอารถเข็นมาเพื่อจะได้เก็บขยะได้เยอะๆเองนะ แล้วมันน่ารักดีนะครับผมเพื่อความน่ารักนั่นเองนะ อ่ะมันก็ตีประมาณนี้นั่นเองนะครึ่งชั่วโมงนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ขวดก็แพงขึ้นแล้วนั่นเองนะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับได้ใบ yellow มาเจ็ดสิบเอ็ดใบ ได้ใบบลูมาสิบสี่ใบนะครับ แล้วก็ได้ขวดมาเจ็ดอันก็ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยนะครับขาวแพะหกสิบสี่อันแล้วก็ขนแพะหกสิบเก้าอัน ไม่เยอะครับ ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะมันก็ไม่สุดอ่ะมันยังไม่สุดนะครับ ถ้าสุดต้องรอ job มันเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยน item ต้องเปลี่ยน ต้องมีปีกคิรินนะครับแล้วก็ปากโป่งแล้วก็เปลี่ยนตรงส่วนตานะครับเป็นหูเพิ่ม attack นั่นเองนะ แล้วก็ Shadow เสื้อคีอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่ะเก็บขยะแล้วเราไปขายกันดูนะว่าแบบซุปโนเนี่ยใส่ของประมาณเนี้ย มันก็สุดมันก็กลางๆแล้วนะครับของประมาณนี้มันก็ถือว่ากลางๆแล้วนั่นเองนะ ก็ลองมาดูเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บดาบ ใช้ดาบขี่เนี่ย เมื่อออกไปเลือกตัวละครเนี่ยดาบมันจะหลุดออกจากตัวเนอะต้องให้โซลิงเคลือบใหม่เนี่ยครับแล้วถึงใส่อาวุธไปได้แต่ต่อให้โซลิงมันเราเล่นเล่นไปอยู่เนี่ยต่อให้โซลิงมันหมดไปแล้วเนี่ย skill โซลิงหมดไปแล้วอาวุธมันก็ยังใส่อยู่เนี่ยถ้าเรายัง login อยู่ในหน้าจอนะครับมันจะไม่หลุดนอกจากเราเปลี่ยน map หรือว่า หรือว่าออกไปเลือกตัวละครเนี่ยอาวุธมันจะหลุดออกมา อ่ะประมาณนี้เองนะครับก็ลองไปขายกันดูเนี่ย ปึ๊บเข้าตัวพ่อค้าเองนะ แล้วก็ เลือกของนะครับ เยลโล่ ใบบู ขาวแพะขวดก็ขาวแพะ อ่ะ ก็ลองมาขายกันดูนะ เก็บเงินไว้ในคลังก่อนนะครับ ขวดตอนนี้ราคา แปดร้อยห้าสิบ zeny นะครับ ถ้าโยนไปเนี่ยหกสิบเจ็ด ขวดจะได้เท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อ ได้ห้าหมื่นหกเนี่ย แล้วก็มีใบบลูเนี่ย บูตอนนี้ สองพันสาม เหรอ บูตอนนี้เท่าไหร่ครับ สองพันสอง ตรงนี้รับ สองพันสาม เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเช็คดีๆก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ย ใบไว้หก หกร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ใบบลูตอนนี้รับแพงสุดของราคาตลาดตอนนี้คือ สองพันสาม เนี่ย สองพันสาม นั่นเองนะ ขายไปเนี่ย ได้ สามหมื่นสองพัน ครับ คราวนี้ก็เหลือใบเยลโล่นี่ครับ ใบเยลโล่ รับ สองร้อย ครับ ได้มา สิบแปดสิบอันนี้ครับ ได้ หมื่นหกพัน ครับ เหลือขาวแพ้ขนแพ้นี่ครับ ขาวแพะได้ หมื่นเก้าพัน ครับ ส่วนขนแพะได้ประมาณ สองหมื่นสี่พัน นั่นเองนะ ก็ขายรวมกันได้ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นี่ครับ อ่ะ ก็ถือว่าน้อยกว่าสต็อกเกอร์ ประมาณสัก สามสี่ หมื่น zeny นี่ครับ เฮ้ย ถือว่าน้อยกว่าไม่เยอะเลยนั่นเองนะ ถือว่าน้อยกว่าไม่เยอะนะครับ สามสี่หมื่น zeny ไม่เท่าไหร่ครับ ได้อยู่นั่นเองนะ อันนี้คือผมไม่ได้กดกราฟกับมะละกอนะ ไม่ได้กดกราฟกับมะละกอนะครับ แบบอันนี้คือฟาร์มแบบตีเรื่อยๆชิวๆแล้วก็เรื่อยๆเลยเองนะ รวมทั้งเบ็ดเสร็จแล้ว super novice ตัวนี้ล่าแพะได้อยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น zeny นะครับ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบเค นั่นเองนะ อ่ะ วิดีโอนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าไปตะเข้กันดีกว่านะครับ ไปเข้กันนั่นเองนะ ลองไปเข้ดูนะครับ วิดีโอหน้า อ่ะ วิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะ แล้วก็ผมฝากนี่ด้วยนะครับ ฝากร้าน M Life Shop ด้วยนั่นเองนะ ของคุณนิพนธ์สังกโตนะครับ ของคุณนิพนธ์สังกโตนั่นเองนะ ก็เขาซื้อขายเงิน M นะครับ มีบัตรเติมเงินนะครับ แล้วก็มีไอเทมในเกมเนี่ยแล้วก็มีของ cast ด้วย ถ้าบอกว่ามาจากเชอร์แคนเชอร์เขามีส่วนลดให้ด้วยนะครับผม อ่าเขาก็เป็นสปอนเซอร์ช่องเราด้วยนั่นเองนะ แล้วก็แล้วก็ฝากร้านเขาด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอแล้วนั่นเองนะ โอเค และวิดีโอนี้ก็ขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะพา super novice ไปฟาร์ม map อื่นๆต่อไปแค่แหละ ไปแค่ใหญ่นะครับ ลองไปแค่ใหญ่ดูนั่นเองนะ อ่ะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย